จังหวะโดนไล่อยู่ดีๆ ฉากในหัวก็โผล่ขึ้นมา และนี่คือฉากที่มาจากภาพยนตร์ Top Gun โดนล็อกอยู่ดีๆ ดึงคันโยกบิดทิศแรงขับได้เปรียบเฉย จะเป็นยังไงถ้ามีแบบนี้ใน Battlefield หก มาดู เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ